คนบ้าๆคนหนึ่งมาติดต่อบอกว่า จะมาสัมมนาด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ทันสัมมนาก็ไปเที่ยวกันก่อนนะครับ ก็ ไปเที่ยวที่ เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวผมขอไปเที่ยวด้วยอยากเรียนรู้ว่าเอ๊ะทำพวก YouTube มันทำยังไงนะครับ ก็เลยไปเที่ยวลาวเขมรกับผมทั้งหมด15 วัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เริ่มทำ YouTube มาเรื่อยๆ เขาก็คือ hugsia นี่ครับ ก็ขอแนะนำครับให้รู้จัก hugsia ที่เล่นอู แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการร่วมแจมทริปกันหลายๆครั้ง เพราะว่าเวลาที่ผมไปเที่ยวเนี่ย ใช้เวลา หลายหลายวันน่ะอย่างครึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคนที่จะ ว่างพอที่จะไปนานๆน้อยนะครับผมก็เลยใช้วิธีจอยทริปกับคุณจันชัยมั่งกับอูบ้างมานกินมั่งอะไรครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เพื่อให้ฮอตเซียเนี่ย เดินทางเที่ยวให้ครบทุกจังหวัดใน AEC ให้ได้ให้สำเร็จตามจุดมุ่งหมายนะครับ นี้ของอูเองเนี่ยเขาทำ hugsia ก็ดูเขาว่าเขามีจุดมุ่งหมายยังไง มาดูของเขาบ้างนะครับ แต่เขาจะเน้นเป็นภาษาอังกฤษอ๋ออูเชิญเลยครับ hugsia ครับ
ก็คำ เริ่มทำมาได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มมีคำถามว่าผมคือใครนะครับ ก็จะอธิบายสั้นๆว่า ผมจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นสาขาการท่องเที่ยว ตอนนี้ ก็เริ่มทำมาได้ประมาณ 4 เดือน หลังจากนั้น เพื่อนๆก็เข้ามาถามว่าวิดีโอผมเนี่ยเกี่ยวกับอะไรซะส่วนใหญ่ ผมก็จะบอกเลยว่าผมทำตาม ไอดอลของผมก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกี่ยวกับ local food แล้วก็เป็น เกี่ยวกับ พวกโรงแรมไปพักที่ไหนก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกรีวิววิ่ง ต่างๆ ประมาณนี้พี่
ก็นั่นแหละครับ เขาก็คือเขาจะเป็นคล้ายๆกับฮอตเซีย แต่ในวิดีโอจะนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษปนภาษาไทยอังกฤษประมาณ 50-60%คือเน้นต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะ เผยแพร่วัฒนธรรมในภูมิภาคเนี่ยออกไปให้ทั่วโลกรู้จัก ทั้งวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินและด้านอื่นๆ แต่เน้นเรื่องอาหารนะฮะตอนนี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยพอรู้จักตัวเองมากขึ้นอาจจะเปลี่ยนแบบเป็นอย่างอื่นไปก็เป็นได้ครับ ก็เป็นได้
ก็ หลายๆคนนะครับเห็นผมพูดภาษาอังกฤษบางคนก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มั่งว่าทำไมต้องพูดสองภาษา ทำไมไม่พูดภาษาไทยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีความคิดหนึ่งว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมมากได้มากกว่าถ้าเราพยายามสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ 50% ของโลกเนี่ยผมว่าน่าจะ
โอ้โหข้อมูลแน่นปึก
สามารถ เข้าใจเราได้มากกว่าเฉพาะภาษาไทย แต่ผมก็พยายามพูดภาษาไทยด้วย ก็คือถ้าเป็น 100% เนี่ยผมก็จะพูดภาษาไทยประมาณ 50 ภาษาอังกฤษ 50 หรือภาษาไทย 40 แล้วก็เป็น local เป็นภาษาอีสานของผมเนี่ย 10% คราวนี้ ก็เลยพี่ว่ามัน work ไหมถ้าพูดสองภาษาไปเลย
ไม่นะต้องพูดตอนต่อเลยตอนนี้โอเคคุณก็พูดภาษาอังกฤษของคุณต่อไปเลยตอนนี้ว่าที่ผ่านมานี่คืออะไรนะ
ก็คือนะครับผมจะแนะนำสั้นๆ คลิปวิดีโอนี้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึง คือคลิปวิดีโอนี้คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการ introducing my channel. <coughs> Today I would like to introduce my YouTube channel. First I wanna tell you that Hugsia is a person who wanna travel around the world, and this is my brother, by my idol, Mr. Hotsia
hotsia.com ครับ
hotsia.com เนี่ยครับก็ and the second one is
อร่อยเลย
what is about my video channel. So I'm gonna tell you that my video, I focus on local food. Accommodation is like a hotel and attraction. What is the highlight of the city, of the tourist destination? And I want to review. It's like that my diary when I travel around AEC, Asian Economic countries. So
เพิ่งรู้เนี่ย First time for me for understand meaning of AEC. <laughs>
AEC has 10 countries. So my idol, he wanna travel all of provinces in 10 countries. So maybe I can follow him. And
Translate to English. <laughs>
ก็ please subscribe and follow us and Mr. Hotsia and my YouTube channel Hugsia. Thanks for watching.
Thank you. การใช้ด้วยครับ <laughs>